Altis 2014ครับ เครื่องดูโอ
ครับ ครับท่านครับ
เขาติดแก๊สจากยี่ห้ออะไรไอ GIF2 นี่ต้องถอดออกไหมครับ เพราะว่ามันวิ่งไม่ค่อยดีครับ
วิ่งแก๊สไม่ดีแล้ววิ่งน้ำมันดีไหม
เครื่อง วิ่งน้ำมันดีครับ
วิ่งแก๊สไม่ดีก็ต้องไปจูนแก๊สก่อนครับบางที
ไปจูนแล้วเขาก็ไอจูนที่ร้านไอที่แบบว่าที่ทั่วไปอะแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันกล่องไม่ดีเขาว่าแบบนี้
โอ้ต้องดูครับกล่องไม่ดีจากอะไรครับ
มันเกี่ยวกับกล่องหรือว่าต้องเปลี่ยนชุดกล่องไหมครับ
มัน คืออย่างนี้ครับองค์ประกอบภาพรวมในการที่แก๊สวิ่งไม่ดีเนี่ยเป็นได้จากหลายสาเหตุนะครับหม้อต้มแรงดันไม่พอนะการจูนส่วนผสมไม่ดีก็มีส่วนครับ
ครับผม และยี่ห้อนี้มันใช้ได้ไหมครับไม่เคยได้ยินนะ
จริงๆยี่ห้อดีกว่านี้มีเยอะครับยี่ห้อนี้
ผมว่าจะไปติดไอ AC อะครับ
AC ดีอยู่แล้ว
มัน
AC ดีอยู่แล้วครับก็ลองหาศูนย์บริการ AC ได้เลยนะครับหรืออู่ใกล้บ้านก็ได้ที่ขาย
และ
AC เนาะครับผม แต่ต้องเป็น AC แท้นะ
ไอ้หม้อต้มอะไรมันดีหมดอยู่ครับแต่ว่าไอ้กล่องเนี้ยมันเป็นยังไงครับช่าง
ต้อง ใช่ต้อง ถ้าหม้อต้มดีรางหัวฉีดดีคุณก็เปลี่ยนแต่ชุดคอนเดชุดคอนก็จะมีสายไฟกล่อง นะครับแล้วก็สวิตช์แก๊สแล้วก็ MAP sensor คุณเปลี่ยนแค่นั้นดิถ้าหม้อดีรางดีนะ
ใช่ใช่ผมดูแล้วหม้อดีอยู่
ใช่หม้อดีรางดีคราว
แบบสภาพดีเลยครับ
นี้หม้อดีเราดูข้างนอกไม่ได้ครับต้องดูด้วยว่า หม้อดีเนี่ยต้องเอาคอมพิวเตอร์เข้าไปอ่านค่าดูครับแรงดันยังสมบูรณ์อยู่หรือเปล่านะครับ
พอถามเจ้าของเก่าเขาก็บอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาประมาณปีอ่ะ
ก็แสดงว่าหม้อต้มดีครับแล้วหัวฉีดล่ะครับเป็นกี่โอห์มครับ หัวฉีดเป็นแบบไหน
เป็นไอ้หัวแดงๆอ่ะของไอ้วาเทคอ่ะ
ก็ถ้าดีอยู่ก็ท่านเปลี่ยนแต่ชุดคอนครับเขาเรียกว่าชุดคอน นะครับชุดคอนก็จะมีกล่อง ECU มีสายไฟ
ครับ
มีสวิตช์แก๊สมี MAP sensor เขาเรียกชุดคอนแล้วใช้หัวฉีดเดิมหม้อเดิมถังเดิม
แล้วของ AC มีขายไหมครับ
มีครับมีครับแต่ว่าท่านต้องหาร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่าย AC เฉพาะนะเพราะไม่งั้นอาจจะโดนของก๊อปปี้ลอกเลียนแบบนะครับ ครับผมครับผมครับลองดูครับลองหาศูนย์บริการ
อ๋อ แล้วช่างไอ้ยี่ห้อนี้ช่างเคยได้ยินไหมไอ้ GIF2 อะไรเนี่ย
เคยได้ยินครับเคยได้ยินครับแต่ว่า
มัน
คืออย่างนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าเราจะไม่มาไซโคยี่ห้อกันนะท่านถามผมว่า
เหรอครับ
AC ดีไหมผมตอบว่าดี นะครับผมตอบว่าดีแล้วก็ทนแต่ถ้าท่านถามว่า GI ดีไหมนะครับบางรุ่นที่เขานำเข้ามาก็ดี แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านใช้งานไปนานแล้วหลายปีแล้วมันก็มีโอกาสเสื่อมสภาพได้ตามอายุการใช้งานนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาบอกว่ายี่ห้อนั้นดีหรือไม่ดีนะครับแต่ถ้าถามว่า AC ดีไหมดีครับแค่นั้นเองนะครับท่านก็ลองหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือตัวแทนจำหน่าย
แล้วถ้าติดของ
AC ได้เลยนะครับ
แล้วถ้าซื้อ AC ซื้อยี่ห้อชื่อซื้อไอ้ยี่ชื่อชุดแบบว่า AC อะไรครับติดกับเครื่องตัวนี้ครับ
เครื่องของท่านตัวนี้นะครับ
ดูโอ
Duo นะ Duo
2014ครับอาทิตย์
2014 เครื่อง 1,600 หรือ 1,800 อ่ะ
1,600ครับเกียร์ออโต้
1,600 จะเป็นเกียร์ CVT
ใช่ครับ
AC ท่านได้ทุกรุ่นเลยครับตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นแพงเลย
แล้ว
ตอบโจทย์ได้หมด
เอารุ่นแบบปานกลางงบประมาณหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ไม่ทราบครับท่านต้องลองหาอันดับแรกเลยหาร้านที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่าย AC โดยตรงก่อน นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ของแท้นะครับแล้วก็ต้องบอกเขาเลยว่าท่านต้องการชุดคอน
ชุดคอน
นะครับใช่ครับชุด conversion kit นะครับที่ไม่มีหม้อต้มรางหัวฉีด
ชุด ครับผมชุดคอน
ครับแค่นั้นเองครับใช่ชุด conversion kit ครับชุดคอน
อย่างผมอยู่ตรงเตาปูนเนี่ยต้องไปไอย่านไหนของ AC
ก็ลอง search หาได้เลยฮะ search หาได้เลยครับตัวแทนจำหน่าย
หรือไปซื้อ
ไม่แนะนำให้ซื้ออะไรไปให้ช่างนะครับเพราะว่า
ตัวแทนจำหน่าย AC ใช่ไหมครับ
อะไรครับเพราะว่าท่านจะไม่ได้การรับประกันจากช่างนะผมแนะนำท่านลองหาอู่ที่เขา
ครับ
จำหน่าย AC โดยตรงก็สุดแล้วแต่ท่านลองหาดูนะครับในสื่อโซเชียลต่างๆ
ของช่างดลนี่ทำไหมครับจะทำเฉพาะไอตัวกล่องอะเนี่ยเปลี่ยนกล่องเนี่ยครับ
ที่ร้านผมก็รับทำอยู่นะครับแต่ต้องรบกวนนัดคิวเข้ามาล่วงหน้าอันนี้ในกรณีสะดวก
นัดคิวใช่ไหมครับ
ที่ร้านผมนะต้องบอกก่อนนะครับ
ต้องนัดคิว
แต่ถ้าท่านสะดวกที่ร้านผมก็ยินดีแต่ถ้าไม่สะดวกท่านลองหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการที่เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
AC เฉพาะเลยนะครับท่านจะได้ผลิตภัณฑ์ของแท้แน่นอนนะครับ
ครับผม
ครับผมยินดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับครับผมครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ